แม่ มาครับ มาครับ บ่ายๆ แบบนี้ครับ แก้ง่วงกับผมนะครับ นี่ครับ ส้มตำครับ ส้มตำ มี FC นะครับ เขียนมาถามผมนะครับว่า ดร.กาก เมื่อไหร่ก็เห็นกินแต่ส้มตำ ส้มตำ ไม่เปิดเลยเหรอ เปิดในภาษาอีสานนะครับ ถือว่าเป็นคำที่ลึกมากนะครับ ถ้าไม่ใช่คนอีสานโดยแท้ โดยกำเนิด หรือโดยสายเลือดเนี่ย ผมว่าจะเข้าใจยากนะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ท่านนี้นะครับ เปิดในภาษาอีสานแปลว่า เบื่อหน่าย เซ็ง เบื่อหน่ายแล้วอะครับ เบื่อหน่ายแล้ว คือเปิดแล้วอะ ไม่ใช่แกะถุงหรือว่าเปิดปากกระสอบอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ หรือเปิดผ้ากระตู ไม่ใช่นะครับ เปิดในที่นี้หมายถึงเบื่อหน่ายครับ เบื่อหน่าย ไม่เบื่อหรอกครับ ต่อให้ผมได้กินทุกวันทุกมื้อ ยังไงผมก็ไม่เปิดครับ มาครับ แก้ง่วงครับ แล้วเมื่อสักครู่ครับ ผมไปตลาดมา แม่ค้าก็ทักบอกว่า ดร.กาก เดี๋ยวนี้ดังใหญ่เลยนะ ผมก็รีบกลับบ้าน ผมก็ส่องกระจกเลยครับ ผมส่องดูยังไงมันก็เท่าเดิมนะ ผมว่าไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะ ใช่ไหมครับ ยังไงก็ขออย่าให้มันใหญ่ไปกว่านี้เลยครับ เท่านี้ผมก็ว่าพอดีแล้วล่ะนะครับ ดูยังไงว่าดังใหญ่ มาครับ กินเลยครับ ส้มตำกุ้งสดครับ กุ้งสด มา มีผักกระโดนด้วยนะครับ ลำดับแรกเราก็เขี่ยหากุ้งสดก่อนครับ เอา นึกว่าแม่ค้าลืมใส่กุ้งสดให้ นี่ครับ จวดๆ ครับ จวดๆ นี่ อาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะครับ ผมขอให้เลือกเอาแต่ตัวเล็กๆ แซ่บคัก แซ่บคัก <coughs> กุ้งสดครับ กุ้งสด ปี๊บ โอ้ ส้มตำลูกอีห่านี่มันคือแซ่บคือนัวแท้เนาะ ตำแซ่บคัก อีห่าตำตับตำปอดมึงเอ้ย มีทุกรสเอาโลด ถ้าว่ารสเข้มก็เข้มเข้ม ถ้าว่ารสหวานก็ว่ามันขูน้ำตาลใส่หมดปี๊บ ถ้าว่ารสส้มว่ามันรสบักนาวขวมใส่ โอ้ย มันแซ่บคักแซ่บนัวแท้เนาะ อีห่าแดกดากมึงเอ้ย หยอกๆ นะครับ ผมไปจำครีเอเตอร์ท่านหนึ่งมานะครับ ผมจำไม่ได้ว่าชื่อช่องอะไรนะครับ แกจะใส่ชุดเปาบุ้นจิ้นนะ แล้วก็กินอาหารแล้วก็ป้อยไป ผมชอบมากเลยครับ ก็เป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ คือการทำครีเอเตอร์นะครับ การหาตัวตนเนี่ย ผมว่าก็ไม่ยากนะ ก็พูดออกมาในสไตล์ของตัวเอง พูดในแนวตลกขบขันนะครับ คือด่ายังไง พูดยังไงให้คนรักนะครับ ไม่ใช่ให้คนเกลียดนะครับ นี่ครับ ลองไปหาดูนะครับว่าชื่ออะไร ผมก็นะ ผมลืมจริงๆ นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะมาทำคลิปให้ดูว่าชื่อช่องอะไร ผมชอบมากจริงๆ ครับ <laughs> คนบ้านเราครับ คนบ้านเรา ป้อยยังไงไม่ให้คนซังครับ นั่นนะครับ ไปหาดูครับ กุ้งสดก็หมดแล้วครับพี่น้อง เพิ่นให้สามโต บ่คือตำกินเองเนาะครับ
เออ
นอกนั้นมีแต่บักเขือ กับเปียกบักนาว
เอา
เจ้าหรอก
ใช่ไหมละ